ครับผมสวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเหมือนเดิมตามเช่นเคยเด้อนะครับ วันนี้นะผมหนุ่มอาร์มคนเดิม กับทางช่องมาวินชาแนลที่อยู่ข้างหลังผมนี้ ที่อยู่กำลังเปิดกล้องกันอยู่ แล้วก็ผมมากับป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ วันนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่อำเภอพะไพนม ฮะ พนมไพรท่านผู้ชม อำเภอพนมไพรนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ผมด้านหลังผมเนี่ยจะมี ศาลปู่ตาผ้าขาว แต่ว่าชื่อเหมือนกันนะที่แถวบ้านผม อันนั้นปู่ตาผ้าขาวที่เขาถูกรางวัลที่1 66 ล้านที่อยู่ที่นู่น แต่อันนี้ปู่ตาผ้าขาวอีกที่หนึ่งที่อยู่ตรง ที่ผมพามาขอที่ผมมาถวายโต๊ะแต่โต๊ะมันหายไปที่โดนขโมยนะครับท่านผู้ชมเนาะก็วันนี้ผมมากับป้าต่อยคนมีเซนต์กับมาวินชาแนลนะครับใครที่เข้ามาแล้วที่ติดตามชมคลิปหรือติดตามผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยเด้อนะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับเดี๋ยวติดภาพไปท้ายมองหันไปท้ายมองนี้ ไปท้ายนู่นนี่นั่นหลายๆหมองแต่ละสถานที่นะครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันนะครับผมนะโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปชมคลิปครับโอเคครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับไป นะครับ ก็ หลังจากที่อันนี้มันเป็นศาลานะครับท่านผู้ชมเนาะ ศาลาที่แรกผมก็นึกว่าศาลาแบบว่า เป็นศาลาประจำทางหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับ เป็นในคล้ายโบสถ์เก่าหรือเปล่าเฮากับ คุ้นๆอยู่นะท่านผู้ชมเหมือนที่ผมเคยสัมภาษณ์นะครับ มาวินชาแนลเพื่อนก็ ไปประจำตรงนู้นนะครับ อย่าลืมเด้อทะเบียนรถท่านผู้ชม701ท่านผู้ชม นี่ครับทะเบียนรถที่อยู่ต่อหน้าเตา701นะครับผมเนาะ ไป นะครับกับป้าต่อยกับมาวินชาแนลนะครับท่านผู้ชมนะ ก็มาขอโชว์ขอลาบกัน นะครับ กับศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับท่านผู้ชม มาวินนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ติดตามด้วยนะครับมาวินชาแนลครับผม ป้าต่อยด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับผมนะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นไงเฮ้า
อาม ที่อามคุยกับเราว่า อยากมาศาลอยากมากราบไหว้มาขอโชคลาภเพราะว่าคล้ายๆกับว่ามี
แมน
บางสิ่งบางอย่างไปดลจิตดลใจให้อามกับเอานี่
เห็นไหม
คิดตรงกันเลยไหน
แมน
ที่อามโทรมาหาอาวเนาะ
แมนแมนแมน
ว่าอยากมากราบ ปู่ตาฝาขาวอยู่บาชโดเอาก็กำลังสิโทรไปหาอามเด้
แมนแมนแมนถูกต้อง แมน
เพราะว่า
ตรงกันเลยเป๊ะพอดีเลย
ความคิดตรงกันไปเลย
แมน
แต่ว่าคุณคิด
ตรงกัน
แสดงว่ามันไปโดนจิตโดนใจ
เอ้าเจ้าปู่ตาปะขาวมีสองสื่อดิ
อันนี้
บ้าน
มีสองหม้อง
ศาลเจ้าปู่ตาพระขาวอยู่
แมน
ปู่ตาพระขาวอย่างนี้
แมนคือกันสองสื่อ เอากราบขอเพิ่น
แต่ว่าบ่น่าเชื่อเนาะมาที่แรกว่าแดดแหม
แมนเดี๋ยวดินเศร้าเดียดแล้ว
เอาแดดเปรี้ยงๆเซาแดด
เปลี่ยนเนาะอ่ะ
ที่แรกเอาวินเตรียมพัดลมมันวะ
เออเตรียมพัดลม
แมน
เตรียมพัดลมสิเป่าโทรศัพท์ท่านผู้ชม
ว่าสิมาอยู่เออ
นี่ครับท่านผู้ชม
เนี่ยเตรียมพัดลมมาเอา
เพิ่นเตรียมพัดลม
ผมเตรียมพัดลมหน่อยแหละเพราะว่าผมเห็นแดดมาทีแรก
เอา
นะครับ
วินก็ให้เหล็กตะเว้นเลย
ฮะ
เอ๊ะตัวไหน
150ป่ะนี่นั่นน่ะ
อ่ะ
ให้เหล็กตะเว้นแท้เนาะ
เออ
นะครับเตรียมพัดลมมันมาเตรียมสิเป่า
ไปได้ไปได้
แดดเศร้าจ่อยท่านผู้ชม
ที่ฟ้าบัง
ขี้ฟ้าบังนะครับแดดไม่มีนะครับท่านผู้ชมนะไปนะครับเอ้ากะทิไห้คือกันบอก61นี่
บ่มีแดด
หือ
หรือจังไหน
เป็น
แม่น
โอ้ยเนาะท่านผู้ชมเนาะมีแต่เลขแต่เบอร์เนาะ
ไปได้ เออ เอานั่นแดดออกมาแล้วครับ
นี่ครับท่านผู้ชม กับศาลเจ้าปู่ตาพระขาวนะครับมาขอของงวดนี้นะครับ16 กรกฎาคมนี้ 2566 นี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไปโอเคครับเดี๋ยวไปขอปู่ครับ นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าต่อยด้วยนะครับ
แดดเนาะ
ต่อยคนมีเซนส์
บ่หันว่าบ่แดดเด้อดีๆ
ครับ
ให้หยิบเลขธูป
โอ้ให้ยิกเลขทูปพร้อมนะผู้ชมเอายิกเองพร้อมเด้ นะครับ เอามาสั่นมาจังไรปะ สั่นจังไรปะ เลขทูปเส้นหนึ่ง เอาเลขทูปแต่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ ปูตาปากขาวเด้อลูกหลานมือนี้สิมาขอแค่เลขทูปกับเลขเซียมซีหน่อยต่อยนะ
แม่นค่ะ
สองอย่างพ่อ
สองอย่าง
ให้ปูจับมือลูกหลานหยิบเอาโลดตรงๆนะปูเด้อ ได้มาแล้ว นะครับ หาหน่อย
สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ด้วยนะครับ
สวัสดี
นะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะทางช่องป้าต่อยช่องมาวินด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวที่อยู่อำเภอพระไพนม
พนมไพร
เนาะพนมไพร
พนมไพรอ่ะ
พนมไพร
เรียกว่าสิบเหรียญน้ำข่อยซะแล้วเหรียญมันตั้งนี้ไหม
เล่นอยู่
เป็นหูไตท่านแล้วเดี๋ยวนี้ นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้มาขอเลขทูบกับเลขเซียมซีสองอย่างพอ นะครับท่านผู้ชมเนาะ
เอาบ่หันยังเว้าปู่เอ้ยบังแดดให้แหน่เด้อปู่
แดดไม่เห็นท่านผู้ชม แดดมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ
บ่หันยังเว้าอยู่เลยว่าบ่มีแดดเนาะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยเด้อกดติดตามด้วยนะใครที่ยังไม่ติดตามป้าต่อยคนมีเซนส์พิมพ์คำว่าป้าต่อยคนเอ้ารถห้อง
ฮะ แม่นบ่
ติดดิ ได้ยินเสียงนี่ไงได้ยินเสียงติด
เอาเดี๋ยวยินแต่เสียงเวนอยู่ครึ่งเล่งครึ่งเล่งครึ่งเล่งข้างล่างอยู่
บอก เมื่อได้ยินเสียงติดซื่อ พิมพ์คำว่าป้าต่อยคนมีเซนส์พิมพ์คำว่ามาวินชาแนล หรือพิมพ์คำว่าอัมพลพิมพ์คำว่าทองแหล่ ป้าทองป้าทิพย์นะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
จังป้าต้อยนี่คันพิมพ์เข้าไปว่าป้าต้อย Channel ก็ขึ้นได้ขึ้นมา
ก็ขึ้นเนี่ยครับนะครับ
นะครับท่านผู้ชม
นะครับ
สิพิมพ์เข้าไปว่าป้าต้อยคนมีเซนหรือป้าต้อย Channel ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
ว่าเป็นหยังปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาอีกแล้วเพราะว่าท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่า เฮามาขอเพิ่นกลางแดดกลางร้อนๆจังซี่
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นแห่งสิเมตตาสงสารเนาะ
ศาลปู่เพิ่นสิเมตตาสงสารหมู่เฮาท่านผู้ชมนะครับ มาขอโชคขอลาภเพิ่นนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ สิเป็นประมาณนี้
ว่าแดดเนาะ
ครับ เนี่ย ร้อนจริงๆ
ได้แต่ว่าใครเยอะกว่า
ร้อนจริงๆ
ว่าผู้ดึงเด็ดอยู่ทางผม
ฮะ แม่นอยู่แล้ว ผู้หนึ่งอยู่ทางลมผู้หนึ่งอยู่ทางแดด อ้าวเจ้าเบิ่งเอาบ่ที่นี่
เออ
เขาหงไปอาเอ้ย
ฮะ
อย่าไปนั่งตากแดดเด้อฮ้อนเด้
บ่เป็นหยังเกรงใจแล้ว
ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยู่เย็นๆนะ
ครับผม
บ่แม่นนักกวนเด้อยู่เย็น
นักวน
เราอยู่เย็นด้วยแล้ว
แต่ว่าโดนแล้วเด้เนาะเฮาบ่ได้มาหาปู่เพิ่นเนาะ
แม่นโดนแล้ว
หลายงวดแล้ว
ไอ้ทูมุกจะติดไหม เอาไว้ติดแล้วป่ะ
นี่ล่ะ
อะไร
เอาคือลมแท้
ไฟฉอกอยู่ไสไฟฉอก
แต่ว่าเป็นลมๆเอาลมบ่ติดเลยเอา
ไฟฉอกเพิ่นนี่
แต่บ่ไปยังจุดแล้วเพราะว่าลมมันจะดับ
ท่านผู้ชม เดี๋ยว ไปรีอีเวอร์กันป่ะ อีเวอร์เด้อ
เอาก็นั่งเพ่งเบิ่งต้นมะขามคือจั่งคนบิดเนาะบิดเสี้ยงแหมอามต้นมะขามบิดเป็นเกลียวขึ้นเลย
แม่
โอ
ใครๆที่จัง
้มันเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์มากแปลกมากเลย
แม่น แม่นอยู่
อัศจรรย์มาก
ธรรมชาติสร้างมากเลยครับพี่
เอาเห็นบ่ซั่นน่ะหินเป็นรูปร่างเป็นลวดเป็นลายเนาะ
แม่นอยู่
ผู้ใด
มาท่านผู้ชม มาบอกกล่าวพร้อมกันนะครับกับศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับของงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ 2566 นี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมา
ไปนะครับท่านผู้ชม
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อ เจ้าปู่ตาผาขาว เมื่อนี้ลูกหลานหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเส้น พร้อมด้วย FC ที่เพิ่นเบิ่งปู่อยู่ตอนนี้เนี่ย มื่อนี้มาขอโชคขอลาภปู่มาได้บ่ได้มาหาปู่นี่โดนเติบแล้ว
หลายงวดแล้ว
แต่โตะหาย แต่ปู่เด้อ เอาถ้าปู่อยากได้โต๊ะขึ้นหรือว่าอยากได้โต๊ะใหม่หรือว่าบ่ถือซ่าไอ้พวกที่มันลักไปเนี่ย กระจัดงวดเป็นงวดนี้ไปรวดเอาสามตัวตรงๆแบบว่าต้องกลับเด้อปู่เด้อ
แม่ ต้องเลยครับ
ขอโชคขอลาภงวดนี้เพราะว่า ทุกคนนี่ที่เพิ่นติดตามที่เพิ่นเบิ่งลูกหลานทุกๆช่องเนี่ย เพิ่นตั้งหน้าตั้งตารอขอโชคขอลาภปู่ หวังว่าปู่เนี่ย สิโปรดภายเมตตาเพิ่นได้สามตัวตรงๆเพราะว่าลูกหลานมาขอปู่ก็คือเลขธูปกับเลขเซียมซี หรือปู่อยากจะได้ศาลไหมหมองนี้ไหม หรือว่าอยากให้ท่านผู้ชมที่เพิ่นได้โชคได้ลาภจากปู่เนี่ย มาบูรณะสร้างหมองนี้พื้นที่หมองนี้ให้มันใหม่ๆเจริญรุ่งเรืองเด้อปู่เด้อเอาสามตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุ
สามตัวตรงๆปังๆเลย
สามตัวตรง
อาม
ฮะ
เห็นอยู่นั่นเป็นหยังนั่น
สองหา สองหา
อยู่แขนน่ะ
สอง
แม่นสองหาถ้าว่าสองหากับสองเก่า แม่นปะ
เป็นตัวหาเนี่ยเป็นทั้งแปดทั้งเก้าก็ได้
สอง หาหรือสองเก่า
เป็นสามตัวเลยตัวหาเนี่ยเบิ่งจังนึงก็เป็นหาเบิ่งจังนึงก็เป็นแปดเบิ่งอีกแบบนึงก็เป็นเก้า
ข้างล่างก็เป็นหนึ่งเด่นเนาะแม่นบ่
เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งท่านผู้ชม
เดี๋ยวยังไปเบิ่ง พาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะ ตรงนี้ครับจำได้เลยเคยให้โชคให้ลาภ
เห็นปะ แม่นเขาตรงๆอาวิน
เขาหลายงวดดิ
ท่านผู้ชมจริงๆนะท่านผู้ชม
อยู่แขนแม่นางกวัก
เคย อยู่แขนแม่นางกวักเคยให้โชคให้ลาภมาสามตัวตรงๆนะท่านผู้ชมนะครับเคยจริงๆ
นะ
ปลาที่ลางก็ได้
จะค่อยเห็นหงว่ามันแดดส่องแห้งไหมท่านผู้ชมเพราะว่ากล้องบางทีก็ทนบ่ไหวกับมีเด้
มันแดดจ้า
นะครับ ผู้ใดมีกล้องนี้ก็ส่งมากันเลยเด้อ <laughs> นะครับ อ้าวเดี๋ยวจะให้ป้าต่อยเขย่าเซียมซี นะครับ
สาธุ
ปังๆเด้ออร่อยเด้อ
อามบ่ยับของเขามีฮอดเนี่ยอาม
บ่
เอามา
เขาไม่
ให้ปูเพิ่นเด็กหัวเฮา
โอ้เพิ่นได้ตน
นี่แม่น
สาธุปู่ตาปะขาวปู่สิให้ตัวใดปู่หยิบออกมาเลยเด้อสามไม้สามตัวตรงๆเป็นงวดของวันที่16กรกฎาคม2566นี้
นะครับท่านผู้ชม ครับผม แม่นครับ ครับผม
สามตัวตรงๆเลยเด้อปู่เด้อสา
สาธุ
ธุ
อุ้ย
เอา
คือโลนเร็วแท้
เอ้าพี่รถออกมาไว้ครับ
หมายแรกนะครับหมายเลข7ครับ
หมายเลข
หมายเลข7ครับ
7นะครับท่านผู้ชม
7นะครับ7นะครับ โอเค หมายเลข7
อยากไปเบิ่งกล่องก่อนอยากกล่องครับ
โอเค ต้องนับอ่ะ
แดดฮ้อน
โอ้ หมายที่2คือโลนไกลแท้ หมายที่2นะครับท่านผู้ชม หมายเลข0ครับ
หมายที่2หมายเลข0
หมายเลข0ครับ70ครับผมท่านผู้ชม
เอาเฮ้ยรถทะเบียนรถ
เอ้า
เอา
70
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ 70ทะเบียนรถ 701เอาล่ะบัดที่นี่
701 ทะเบียนรถ ตรงกันเป๊ะเลยครับ
รุ่นกันเบิ่งกันนะ
เอารุ่นใหม่ที่ 3มั้ง
เบิ่งกันนะเบิ่งกันนะท่านผู้ชมครับ เอาล่ะบัดที่นี่งานนี้มีอึดตึงวะ เอา จะเบิ่งเอาจะเบิ่งเอา ทะเบียนรถเลยวะ
แมน701
อาศัย เรื่องอาศัย มาไปมาไปมาไปมาแล้ววันนี้ดิปึ๊บ
หืม
ตัวไหน ไม่ยัง หมายก็วางไหน
เนอะ
หนึ่ง
เอา
หนึ่ง หนึ่งวะ
เออ เอา
เออเอา
หนึ่งท่านผู้ชม
701
1701
เอาเป็นไปได้จังไหน
หรือ707
เพราะว่า1 กับ 7
เออ หนึ่ง
ตัวเดียวกัน
พี่น้องกัน
กับเจ็ดตัวเดียวกัน
หนึ่ง
โอ้โห
โอ้
ขนลุกตบมือครับผมท่านผู้ชม
สาธุปู่
ท่านผู้ชม
ตบมือครับหนึ่งครับผม
ผมก็เรียกทะเบียน
บ่แน่เด้อ
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
รถอาร์มเลยครับ 1 กับ 7ตัวเดียวกันพี่น้องกัน
เนาะ โอ้บ่น่าเชื่อ
เป๊ะเลยท่านผู้ชม701กับทะเบียนรถเป๊ะเชะเลยนะท่านผู้ชม
หรือ 707หรือ101
แมน
อืม
เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม
อย่าลืมนะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
นะครับ
เมื่อกี้ 707 701ก็ได้
พี่น้องกัน
ใช่
701นะครับ701 707ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ
เป็นไปได้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแม่นครับตบมืออีกครั้งครับ
สาธุเด้อปู่เอ้ยสามตัวตรงๆเด้อ
เอาตบมือยังนี่
ปังแท้ปังแท้ปังแท้
ตบมือยังนี่
ปังตัวมือต้องดีใจ
ตบมือปัง
เอาบอกเอาดีใจครับ
ดีใจ
ดีใจล่วงหน้า
ดีใจครับ
มันจะได้โชค
เลยเอา
โอ้ยนัว
ลาภแล้วโอ้ยสาธุเด้
โอ้ยสาธุนะปูเด้
ดีใจล่วงหน้าเลย
อสาธุนะปูเด้อตรงกันเป๊ะเลยสุดปะ
ไปเลย
นะครับ
ก็เรียกทะเบียนรถ
ตรงเป๊ะ
ไป
อามแต่ว่าเอาสังเกตได้อามได้รถมาขั้นใดก็ตามถ้าเอามาเข้าในเงี้ยดามนี่เลขออกทุกขั้นเลย
เรียกออกทุกขั้นเลย
ไล่มาตั้งแต่รถพอท้องแรงออกมาเลยรถพอท้องแรงให้เขาดูรถตู้รถปิกอัพมอไซค์แมน
นั่นครับ นะครับ
เออแม่น
วัด
แมนเข่าหมด
นะครับท่านผู้
โอ้
นะ
ชม
ยเดี๋ยว
ครับคุณผู้ชม
เอาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
ปังแท้เดี๋ยวจุดยาสูบให้ปู่ก่อน
แต่ว่า
วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อะไรนั้นไหม
ไม่อย่างว่าจังไหน
หืม
ไอ้เลขเต่าไหม เต่านี่ท่านผู้ชมสังเกตเต่าเด้อที่ข่อยไทยเบิ้งอ่ะก็มาวิ่งเข้ามาต่อยอ่ะ
เตางับ
แมน
สังเกตเต่าวันนั้นที่เราถ่ายใช่ไหม
ใช่ใช่
กำลังถ่ายตัวแรกๆอยู่ พอดีเบาชัยมาเจอมันเป็นจังหวะ
เออ
แบบสดๆด้วยไหม
เออ เต้างับคือกันอีกต่างหากท่านผู้ชม
เต่างับท่านผู้ชมนะครับ
เออ
เต้าอกหัก
ก็เห็น
เนาะบ่น่าเชื่อ
อ่ะเต้างับ
เป็น170ไหม
แมน
เต่าที่อาวิทย์เราเต่าเหล็กเตียน
เออ
เออเออเออแม่นแม่นแม่นเออ
ที่เป็น 170 นะครับ
เห็นเป็น
มีหนึ่งมีเจ็ดมีศูนย์
170หรือ 171
อย่าลืมเด้อ10นี่ไม่ได้ออกตัวไหน
นะครับท่านผู้ชม
10นะ
เป็นไปได้นะครับ
ดี นะครับท่านผู้ชม
ไปได้
ไปเดี๋ยวกลับกล้องไปหันไปดูดีกว่า
เอาสาธุเด้อ
ดีใจแห้งคนที่ลุกเลย
คนลุก
ปู่ไอ้ลูกหลาน
นะครับ
ดีใจแห้ง
จุดยาสูบให้นี่
แมน ไปท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวกลับกล้องไปดูนะวะอาวินะ
ปัง
ไปนะ
ไป
แท้
ครับ
เอาต่อเอาไปเดี๋ยวหันกล้องไปดูตามจุดต่างๆครับผมโอเคครับ
ไป ค่ะไปค่ะ
ไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ไปเนาะ
กับศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับเดี๋ยวไปดูเลขทูบกันว่าเลขทูบไม่หมดอย่าเอาต่อยบ้างดิเลขทูบไม่หมดไป
ท่านผู้ชม เอาไม่เบิร์ดเหรอต้น
เอาไม่เบิดแล้วเอาคือเอียงจังซั่น
นะครับท่านผู้ชม
แสดงว่าลง
โอ้ยท่านผู้ชมขนลุกอยู่ดิ
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้
ทูบไม่
เลข 14นะครับ701ตรง
ชม ตรงก็เลขรถ
ตรงเป๊ะเลยอ่ะ
ตรงก็ทะเบียนรถ
ตรงทะเบียนรถเลย
เป็น690หรือเปล่าแต่ว่าศูนย์ตรงที่ไทย
ไปยังอ่ะ
ตัดก็คล้ายๆครับ
โอ้เอาตอนพาไปเบิ้งใหม่เดี๋ยวมันถล่มก่อนดิ
เป็น096หรือ690นะครับท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับ
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ตามนั้นนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ
สายที่ว่าเขาเห็นไอ้ที่เขาบอกว่าที่ให้เบิ้งไหมอาวิน
นี่ครับนี่
อยู่แต่ข้างหลังแม่นั่งกวักไปให้เป็นเบิ้งกันนะ
แม่นั่งควักแม่นั่งควัก
ที่เขาเห็นกันไหมบ้างหันไหม
แม่นั่งตามเนี่ย
ที่เขาเห็นไปเอาบอกว่าเห็นเป็นสองหาบ่เรื่องใดที่คล้ายๆก็ยังเห็นไหม นะครับ นี่ครับก็ศาลปู่ตาผ้าขาวท่านผู้ชม
เนาะค่ะท่านผู้ชม
ผมเห็นเป็น
แดดเนาะค่ะ
เออ เนี่ย
เลข
เป็น
ธูปเนาะค่ะ
251
690เนาะค่ะท่านผู้ชม 690
ใจอาเบิ่งกันเนี่ย
ประมาณนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะ
แม่นปะ
เอออาร์มยืนบังแดดเออนี่นี่นี่
ยืนบังแดดให้
อามสตี้ต่อยนี่แล้ว
ต่อยบ่
อืม
อ๋อ
เออนี่
เนาะค่ะกับปู่ตา
เอิ้นผิดบ่
ท่านผู้ชมเห็นตัวไหน
เออให้อามยืนต่อ
เอิ้นผิดบ่ เอิ้นผิดหรือเอิ้นต่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บังแดดเนาะ
บังแดด
เลขธูปนะครับ เลขธูปนี่อา
แดดส่อง
มันเป็น 690 เด้
เข้าศูนย์บ่เลขธูป
690 หรือถ้าไม่ 690 ก็ 590 หรือเป็น 090 เอางี้ก็แล้วกัน 690 590 090 ครับ
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็ดูนะครับ เป็น 259 หรือผมก็เบิ่งบ่ค่อยชัด
ครับท่านผู้ชม
เป็นเลขมั่ว
ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเลยเด้อ
ครับ
นะครับท่านผู้ชมเอาตามนั้นนะครับ
บอกกล่าวขอพรปู่ท่านผู้ชมนะครับผมนะ นี่ครับ กับปู่ตาผ้าขาวนะครับท่านผู้ชม ปู่ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับ
ขอให้
เนี่ยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเบิ่งกันนะ
ตรงๆ ปังๆ
เมื่อกี้มาวินเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นตรงนี้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเห็นตรงไหน แต่ผมดูเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น 25
นั่งอยู่เหลียวเห็น เหลียวเห็นเลขขึ้นอยู่แขนเจ้าแม่นางกวักเนาะ
คล้ายๆเป็น 25 ป่ะ เลขขึ้นแขนเพิ่นไหม เนี่ย ดูเหมือนคล้ายๆเป็น 25 หรือ 059 หรือเปล่าที่เห็นกัน
เอาหนุ่มอามเห็นเป็นหยัง บอก
ถ้าว่า 25 กับ 059 ก็บ่ฮู้นะ เบิ่งบ่คือกันนะ
259 หรือ 059
259 หรือ 059 หรือ 25 แหละท่านผู้ชมประมาณนี้
ก็ประมาณนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
หรือ 059
หรือ 059 เอ้า มันก็ต้องเลขธูปตัวที่บ่หัน เตรียมทางบ่หันนี่
เอ้า
บอกว่าถ้าบ่ 5 กับ 6 ยุงทั้ง 590 690 กับ 059 มันก็ตรงกันเป๊ะต้องกันน่ะ
ให้ท่านผู้ชมโชค
เอาละ
ค่ะเนาะกับ
อีเดียวอาวิน
เจ้าปู่ตาผ้าขาว
ตรงกันสอง
เทียมบอกบ่หันไหม
แต่ละจุดแม่นๆ
เออ เทียมบอกว่าคล้ายๆเลขธูปถ้าบ่ 690 ครั้งทั้งมันสิเป็นคล้ายๆคือยัง 5 เด้
โอ้ ตรงๆ
เออ อีหลี อีหลีท่านผู้ชมนะครับ เห็นตรงๆเลยเด้
ตามนั้นนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ย่านถืกธูปบ่
ผมเดี๋ยวผมพามาดูต้นมะขาม ต้นมะขาม
ท่านผู้ชม
ที่เขาบิดนะครับ
นี่ครับผม ปู่ครับ ไปดูใกล้ๆเลยนะ
มหัศจรรย์มากนะครับ
ผู้ชม
เจ้าศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาว
ศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับ งวดนี้มาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆด้วยนะครับผมนะ กับศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับ งวดนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอยังเอาอีกดีก่อน เพราะว่าคือ นี่ เห็นไหม
ต้นมะขามพันปีหรือร้อย
นี่ท่านผู้ชม
ไปมันเป็นเกี่ยว
เออเป็น
เป็นเสีย
นี่ครับ อีหยังมีบ่ เลขยักษ์ใหญ่มีบ่ อ้าว ยักษ์ใหญ่มีท่านผู้ชม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะ ผมจะเอา พูดง่ายๆ จะให้ท่านผู้ชมได้ส่องได้ดูกันตรงนี้เลยนะ เออ นะครับ เห็นไหม เลขยักษ์ใหญ่ ใครเห็น เลขยักษ์ใหญ่ปู่นะครับ เผื่อปู่ให้โชคนะครับท่านผู้ชมนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆ รวยๆ เด้อครับผมเนาะ กับศาลปู่ตาผ้าขาว เจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับผมนะ นะครับ นี่ครับ ไป โอเคครับ เอานะครับท่านผู้ชมนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ ขอกราบลาปู่ตาผ้าขาวนะครับ กับมาวินชาแนลนะครับ กับป้าต๋อยคนมีเซนส์นะครับ ก็มาขอให้แล้วนะครับ ของงวดวันที่ 16 นะครับ กรกฎาคมนี้ 2566 นี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับศาลเจ้าปู่ตาผ้าขาวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อนะครับ กดติดตามเด้อ หนุ่มอาร์มคนเดิมเจ้าเก่าคือเก่าแหละครับผม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ติดตามด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิม มาวินชาแนล ป้าต๋อยคนมีเซนส์ ทองแหล่คนเดิม กับอัมพลชาแนลนะครับ แล้วก็หลายๆ ทีมงานที่ขอโชคขอลาภนะครับผมนะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม